เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกอยู่นะครับผมก็จะมาบอกสิทธิพิเศษดังนี้เลยนะครับผมสิทธิพิเศษคือสามารถโหลดเกมได้ไม่อั้นเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าทางด้านแอดมินนะครับจะแจก หนึ่งพัน point สำหรับโหลดเกมนะครับแล้วก็เกมขั้นต่ำก็อยู่ที่สิบ บาท แล้วก็ถ้า point หมดนะครับผมสามารถขอแอดมินได้เลยนะครับผมอันที่สองก็คือได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับสามารถคุยเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็สอบถามเรื่องเกมอะไรต่างๆนานาหรือว่ามีปัญหาสามารถสอบถามแอดมินได้หมดเลยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้สมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าเข้ามาในเว็บไซต์ของช่องได้เลยนะครับผมจะมีปุ่มให้สมัครสมาชิกอยู่นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถไปดูคลิปได้เลยครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับผมนะ ก็ตอนนี้นะครับอยู่กันในเกม Terraria นะครับท่านผู้ชมนะได้ติดตามข่าวกันบ้างหรือเปล่าสำหรับเกม Terraria นะครับ ก็มีการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชั่นใหม่มานะครับผมนะ ผมก็ อดใจไม่ได้ที่จะมาทำเกมนี้นะ เพราะว่าตัวเองเอ้ยตัวผมนะครับก็เล่นเกมนี้อยู่ถ้าใครดู stream อยู่นะครับผมนะ ถ้าใครเอ่อ ผมไป stream ในเอ่อช่องสำรองนะครับ ถ้าใครดูอยู่ผมก็เอ้ยก็น่าจะรู้ว่าผม stream เกมนี้อยู่นะครับ ก็ ผมเป็นผู้เล่นนะคนหนึ่งที่มันอัปเดตเข้ามาแล้วยังไงก็ต้องทำเกมนี้ครับ แต่ว่าตัวเกมนี้ไม่ธรรมดาครับ ตัวเกมนี้เป็นเวอร์ชั่นมือถือแล้วเป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยฮะ แล้วก็จะมีเมนู mod ตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้จะเป็นภาษาอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแปลให้ดูนะว่ามันมี เมนูอะไรมั่งนะครับผม อ่ะสำหรับเมนูนะครับเขาบอกว่าอันแรกนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเมนูอมตะนะครับ ก็คือเราโดนโจมตีไม่ตุยนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆเมื่อกี้ผมชน slime แล้วก็ไม่โดน damage นะครับ ถ้าปกติมันจะเจ็บไปแล้วนะครับผมนะ แล้วก็อันที่สองเลยครับผม ความเสียหายนะครับ หรือว่า damage ของเรานะครับ จะแรงขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผม ถ้าเราไปเล่นจริงๆนะ แล้วก็อันที่สามครับเขาบอกว่าเป็นมานาไม่จำกัดนะครับโห อ่ะดูนะ slime นะครับเห็นไหม slime มันตีผมไม่เข้านะครับผม โคตรจึ้งนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอันที่สามคือมานาไม่จำกัดนะครับ แต่อันที่สี่เนี่ยผมไม่รู้นะครับเขาบอกว่า การแยกวัตถุด้วยเวทมนต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันแปลตรงตัวแปลยังไงนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นภาษารัสเซียนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าการแยกวัตถุด้วยเวทมนต์นี้มันคืออะไรเหมือนกันนะ อ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ อ่าที่ผมลงมาสำรวจแบบนี้ก็คือผมจะหาพวก อุปกรณ์เวทมนต์นะครับโอ้โหมาถึงได้รองเท้าดีเลย ผมจะมาหาพวกอุปกรณ์เวทมนต์ไปใช้นะครับผมแต่ว่าผมยังหาไม่เจอเลย นี่ครับสำหรับอุปกรณ์เวท จริงๆผมมาเจอรางไอ้นี่ไง มาเจอราง นี่ดูฮะ โอ้โห damage ห้าสิบ นี่ขนาดดาบ copper นะนี่ ดูดาบ copper ครับ ถ้า damage จริงๆมันอยู่ที่สี่ แล้วค่า stat มันนะครับ เอ่อ ลบ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไซส์ลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ knockback อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบ ลบรัวๆนะครับ ไม่ เอ่อ มันไม่มีทาง damage มันไม่มีทางถึงไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ damage ไม่มีทางถึงห้าสิบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ mod ช่วยเรานะครับผม มันก็เลยตีแรงนะครับผม แล้วผมก็ลงมาหาทางด้านของอุปกรณ์เวทมนต์ก็ไม่เจอนะครับ ถ้าไม่เจอจริงๆต้อง craft เอานะ แต่ว่าผมมาเจอรางรถไฟก็เลยมาทัวร์ก่อนนะ เผื่อจะเจอกล่อง เอ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้กล่องหรือเปล่า เร็วเกิน มองไม่ทันนะ อันนี้ผมกินยาไอ้นี่มานะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่กล่อง ดู damage เราโคตรแรงนะครับ มันคือไอตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้อะ เราต้องขึ้นไปจากตรงนี้ ช่วยด้วย ที่ผมไม่เก็บหัวใจก็เพราะว่าผมอมตะนะครับผมไม่จำเป็นต้องเก็บนะ ผมแค่ภารกิจของผมแค่คือจะมาหาอุปกรณ์เวทมนต์ เพราะว่ามันมีเมนูเวทมนต์สองอันเลย เขาบอกแยกวัสดุด้วยเวทมนต์ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ มาหาอุปกรณ์เวทก่อนภารกิจเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งรางรถไฟเล่นก่อนนะครับ นี่รางรถไฟโคตรยาวเลยนะ อันนี้ผมดูไปแล้วนะครับ ต้องไปหาบ้านใหม่ อันนี้ก็จะเป็น อุ๊ย โอ้โห หมดละ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันมีการอัปเดตอุปกรณ์ใหม่มาด้วยนะครับผม ผมไม่เจออุปกรณ์เลย ผมว่าผมน่าจะต้องขุดแร่ไปละ ดูฮะ โอ้โห อมตะแล้วก็ตีโคตรแรงนะครับ หืม โอ้โห โอ้โห อันนี้ผมปิดอมตะนะครับ เพื่อผมจะ reset ตัวเองนะครับผม ผมจะไปข้างบนนะครับ เพื่อที่จะหาอุปกรณ์เวท ผมว่าอุปกรณ์เวทที่หาง่ายที่สุดคือต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ต้นไม้ใหญ่นะว่าจะมีของที่ผมตามหาหรือเปล่านะครับ ดูความแรงฮะ โอ้แล้วเดินช้ามากครับผม ไปต่อไปกันต่อ โอ้ถ้ามานาไม่จำกัดนี่คือเล่นสบายเลยครับ ไม่ต้องใช้แบบอุปกรณ์หรือว่าของใส่ที่มันช่วยมานาเลยนะ โอ้โห ทางนี้เป็นไอ้นี่ด้วยว่ะ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย หรือว่าได้ เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ได้ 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 กลับดีกว่า โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลองครับ ครับดูนะว่ามันจะเสียของหรือเปล่านะครับ มันครับยังไงวะในมือถือผมก็เล่นไม่เป็นซะด้วยนี่ไง เอิ่ม มีไม้ เดี๋ยวลองครับระเบิดดูนะ โอเค ก็ยังเสียอุปกรณ์อยู่ ผมว่า ผมนึกว่ามันแบบครับแล้วไม่เสียอุปกรณ์นะครับ โอ้โห แล้วฝั่งนี้มันก็ไปยากด้วยดิประเด็น โอเค เดี๋ยวต่อทางขึ้นไปแล้วกัน ผมว่าน่าจะไกลน่าดูครับสำหรับต้นไม้ใหญ่อะ ไปทางนี้ครับผม ทางนั้นมีไบโอม เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ไบโอม ไบโอมแดงอะนะครับ ไป อุ้ย ลืมปิดอมตะ อุ้ย โอ้โห เกือบตุยอะ เฮ้ย พอเปิด พอเปิดแล้วแบบเลือดเด้งนะครับ ถือว่าค่อนข้างจึ้งเลยทีเดียว Let's go let's go เราสามารถสำรวจได้ยาวๆเลยครับ โดยที่เรา อุ้ย นี่ไง เจอ เจอต้นไม้ใหญ่เลย เร็วอยู่นะ มาสุ่มดวงกันว่า อ้าว โห เดี๋ยว อุ้ย โอเค นึกว่าจะไม่เจอ มาสุ่มดวงกันว่าเราจะเจอหรือเปล่าครับ ไม่มีน้ำยางขุดเร็วด้วย ไม่เป็นไร เราสำรวจก่อน ปึ๊บ มาลุ้นกล่องแรกครับผม กล่องแรก ชึบ โอ้โห ได้เป็นมุมแมลงครับ อันนี้คือเกลือครับ โอ้โห damage นี่ลบยับเลย เกลือเกิน กินน้ำยาเรืองแสงก่อน อุ้ย อือหือ อันนี้ก็เกลือครับผม นี่มันแย่จัง เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีกล่องอีกหรือเปล่า เผื่อผมพลาดครับ อันแน่ มีต้นไม้ซ้อนว่ะ มีต้นไม้ซ้อนว่ะ โอเค อันนี้มีกล่องครับ อุ้ย นี่อันนี้ โห อันนี้มันเป็น damage ไอ้นี่ว่ะ ท่านผู้ชม มันเป็นที่ยิงครับ แต่ว่าก็เอาไว้ใช้ได้ครับ ไม่มีกระสุน จะเลยละ หายากเหลือเกินนะครับ ไปกันต่อ จะมีให้หรือเปล่าสำหรับกล่อง โอ้ลึกมาก โอเค ได้เวลาสำรวจ อุ้ย โอ้โห เกือบ โอ้โห ไม่มีกล่องอะไรเลย แย่จัดเลยครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อาจจะหา เอ่อไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากให้ทำต่อนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ ผมว่าเกมนี้น่าจะเล่นนานเลยนะครับ ถ้าไปหาอุปกรณ์เวทเพราะว่าต้นเกมมันไม่น่ามีมาให้นะครับ ผมถ้าสุ่มไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องอาจจะต้องรี รีเอ่อเขาเรียกว่า remap นะครับผมนะ แต่ว่าผมก็ ขี้เกียจไปสร้างใหม่แล้วนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมเขาบอกว่ามานาไม่จำกัดนะครับ คลิปนี้ผมก็พิสูจน์ไม่ได้นะ เพราะว่าผมหาไม่ได้เลยสำหรับต้นเกมนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใคร ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบาย ลองเอาไปเล่นกันดูครับเวอร์ชันใหม่ ผมบอกเลยว่ามันแน่นอน
ในใจได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งไปทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังให้รักแค่ fuck you.